นี่เดี๋ยวเขาลองใช้ skill ใส่เนจิดูเลือด2,000เนี่ย อุ้ย800นะครับ อ่ะโอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมียวน้ำนะครับ แล้วก็ยอนโมนะครับ อยู่กับเกม Roblox Map NinjaTime เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เขาอัปเดตมาแล้วจริงๆอัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับ เป็นเรื่องของ การแก้บั๊กต่างๆ แล้วก็เพิ่มให้ไอโหมด ตรงนี้นะครับ โหมดพวก Curse Mark โหมด Beat อะไรเงี้ย มัน จากปกติมันจะอยู่ในช่องโหมดตรงนี้เขาเปลี่ยนให้ไปอยู่ในช่อง Awaken นะครับ ก็คือทำ damage ให้หลอด Special Bar ขึ้น 30% ถึงจะแปลงร่างได้ แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อัปเดตเรื่องของ Element เป็นสายเลือดใหม่ เขาเรียกว่าอะไร ขีดจำกัดสายเลือดใหม่นะ เหมือนลมพิษ ลมกรด สักอย่างหนึ่ง นะ ของป้าเมย์เป็นของป้าเมย์ของใครสักคนหนึ่งนี่แหละในเรื่องนะครับ ก็ผมได้ทำการสุ่มมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสออกก็ 1% น่าจะใช่นะ โอเค เราจะมาดูที่ skill แรกกันเลยนะครับผม โอเค skill แรกนะครับก็จะเป็น skill Eruption Strong Foot เป็นเหมือน skill กระโดดเตะ damage 480 ก็จะลองดูกัน ผมจะกระโดดด้วยนะเพื่อความไกลนะครับ นี่นะเล็งเป้า อุ้ย ผมไม่โดนว่ะ ผมพูดว่ะ เอาใหม่ เขาเตะไม่โดน เขาเล็งไม่โดนเอง โทษที ขออีกทีนะ 1 2 3ฮึบ รอบนี้โดนชัวร์นี่เท่าไหร่
ร้อยเดียวเอง
100 เดียวเหรอ
เออ
มัน เขาบอกว่าถ้าลองกับคนมันจะมีแบบว่าเรียกว่าอะไร protection นะ มีคนคอมเมนต์บอกก็คือมีเหมือนแบบ reduce damage ลด damage ลงกับ PVP นะครับ แต่ใช้กับมอนก็ยัง คงความแรงนะครับ ขึ้นอยู่กับ element แล้วก็ ขึ้นอยู่กับ ninjutsu แล้วก็ element ของมันนะครับ ก็ damage 480 ก็ประมาณนั้น 500 400 500 อ่ะ อันนี้ก็100 170 กว่าๆประมาณนี้ฮิตเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น skill ที่ 2 ก็คือ Steam Punch เป็นท่าต่อย 562 damage cooldown 10 วิ ต่อย
เห็นโดนเลย
มันระยะใกล้ ต่อย 2 ทีเอง ใช่ไหมกีนี้เดี๋ยวลองดู hit ลองดู hit ว่า hit จะขึ้นกี่ทีนะ 1 2 3ฮิตเดียวเหรอ
ตอน 200 damage
ใช่ปะ เออ น่าจะฮิตเดียวนะครับ น่าจะโดนฮิตเดียวเป็นการเหมือนหมุนตัวต่อยป่ะเมื่อกี้นี้ สังเกตดีๆ มองไม่ทัน 562 ก็เหลือ 500 200 กว่าๆใช่ไหม โอเค ไป skill ต่อไปเลย skill ที่ 3 เป็น skill Mist Release นะครับ ก็เป็น skill พ่นหมอก damage hit ละ 100 อันนี้น่าจะต้องระยะใกล้นิดนึง เป็นการพ่นควัน แบบนี้นะครับ อุ้ยฮิตละ110ฮิตนะ แต่ว่าอันนี้โดนกับคนก็ฮิตละ20บอกทีนี้
ประมาณ400
ก็แรงนะ ก็แรงนะครับ ถ้าใช้กับมอนก็แรงนะ โอเค ขออีกทีได้ไหม มัน cooldown เสร็จพอดี ปูดพ่นลมปากเหม็นเข้าไป
400
400 damage อุ้ย10ฮิต ดีนะ เป็น AOE เป็นหมู่ด้วยนะครับ skill นี้ skill ต่อไป skill ที่ 4 เป็น skill Steam Dash นะครับ Steam Dash damage 600 กว่า อุ้ยเหมือนจะต่อย2ทีแต่ก็ระยะใกล้อีกแล้วเหรอ หรือว่ามันต้องยังไงสิ รอแป๊บ อ่ะ ลองระยะนี้ระยะนี้ก็เอาโดนนี่ ใช่ไหม
ประมาณ300
ว่า300เอ้ย เคลียร์เนจิดิ นี่เดี๋ยวเขาลองใช้ skill ใส่เนจิดู เลือด2,000เนี่ย อุ้ย
100
800 นะครับ เนี่ยดูดิ แรงนะแค่2 skill เอง skill ที่3 ดูดิ หมุนได้ด้วยนะ ตอนเราพ่นเราหมุนได้ด้วยนะครับ โอเค ลองท่านี้ใหม่ 240 มันเหมือนมันจะโดนฮิตเดียว ใช่ไหม ระยะก็ไม่ได้ไกล ระยะก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น 630 ถ้าใช้กับมอน ขออีกทีนึง ขออีกทีนึงทีสุดท้ายแล้ว โอเค โดนฮิตเดียวจริงด้วยนะครับ โดนฮิตเดียว ฮิตเดียวแบบฮิตเดียวเลยนะครับ
200
200 ถ้าใช้กับคนก็ เอ้ย ถ้าใช้กับมอนก็เพิ่มไปอีก โอเค skill สุดท้าย เป็น Steam Suffocation นะครับ ก็คือเป็นเหมือนพ่นหมอกเหมือนเดิม แต่ว่าจะแรงกว่าไอ้ Mist Release นะครับ อันนี้จะ 100 ต่อฮิต อันนี้จะเป็น 160 ต่อฮิตนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไกลกว่า แล้วก็หมอกหนากว่า อ่ะ ลองดู ดูดิทุกคน หมอกหนานะ
ประมาณ500
หนากว่าเลยนะครับ ดูอันนี้ระยะก็จะประมาณสั้นๆ แล้วก็บางๆ เหมือนลมแผ่วไป อุ้ยเอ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 ้ย
ทำไมของเขามันดูใหญ่จัง
โดนแล้ว ของเธอใช้ skill สุดท้ายนี่ไง อันนี้ไง เนี่ยเห็นไหม ดูดิ ดูระยะดิ ความหนาของมัน โอเค นี่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ skill ลมตด ลมกด อะไรก็ตามแต่นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็พยายามจะอัพคลิปใหม่ๆลงนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย